สวัสดีครับผมกาวในพระเครื่องครับหลังจากที่ผมไปงานประกวดพระที่นครศรีครับก็ได้พระกลับมาน้อยมากวันนี้ผมเลยจะมาแก้มือที่งานประกวดพระโลตัสสิงห์บุรีตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นที่ผมมาถึงนะครับวันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะเอากลับให้หมดนะครับเพราะมาแถวสิงห์บุรีแถวอุทัยโซนภาคเหนือนั่นเองครับคนมาเยอะนะเพราะที่จอดรถเนี่ยเต็มเลยก็ลองแพนไปดูรอบๆที่ผมเดินมา เนี่ยล็อกจอดรถทุกคนดูดิ เต็มไปหมดเลย ถือว่าคนให้การตอบรับเยอะนะผมก็เพิ่งเคยมางานประกวดที่นี่แหละก็นะครับขอดูของนี่หน่อย องค์เท่าไหร่ครับ
2,600
2,600ครับ แล้วอย่างเงี้ยครับ
อันนี้3,000 3,800
แล้วพระคำข้าวครับ
อันนี้มีเกษาด้วยครับ
อ๋อ
2,500ครับผม เกษาแก้วอยู่ตรงนี้
อ๋อรุ่นสองนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าอย่างพวกนี้ครับ
อันนี้ราคาหลังกล่องเลยครับ ราคาอยู่หลังกล่อง
อ๋อหลังกล่อง
ใช่ อันนี้องค์ละ700
อะไรนะฮะ
ฝั่งข้าวองค์ละ700
แต่ตื้นนะเนาะ
ใช่
เอาองค์นี้เท่าไหร่ครับพี่
องค์นี้1,000ครับ
1,100เหรอ
พระบาทฉีก
องค์นี้ทัก700ได้ไหมพี่
ไม่ได้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ ขอดูหางหมาได้ไหม
ได้
นี่5,500
เป็นในบล็อกที่ปั๊ม ผมพระ
1,500
ถ้ายกหมดรถได้เท่าไหร่
ถ้ายกมันรถองค์ละ200-300แต่เต็มที่มันไม่ได้3,000 กว่ามันไม่ถึงนะ
หายากสวยด้วย
มันเป็นเรื่องในบล็อกเฉยอันนี้พระผมสร้างมานานแล้ว
องค์นี้เท่าไหร่ครับ ฮะ
4,500
4,500เหรอ ตรงนี้เท่าไหร่นะครับที่เรียบ
อย่าเพิ่ง4,300
ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับ พระคำข้าวองค์เท่าไหร่ครับ
1,200
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
สวยเดิม
ขอบคุณมากครับองค์นี้เท่าไหร่ครับ
3,500
องค์นี้ครับ
2,500
ขอดูหน่อยครับ
ไป
ขอบคุณมากครับ 1,200ได้ไหมพี่
ห้า
1,300นะเบียดหน่อย
เนี่ยนะพี่14
13อ่ะ
14อะพี่
14อ่ะโอเคพี่มา เดี๋ยวโอนให้นะครับเรียบร้อยนะขอบคุณครับ นี่ผ้าหางมาเท่าไหร่ครับพี่
2,500
2,500เหรอครับขอดูหน่อยครับแล้วพระคำข้าวครับ
อันนี้800กับ400
ขอบคุณมากครับพี่
ครับพี่
อ๋อครับ
น้องถามหนังสือเท่าไหร่
ซื้อเท่าไหร่ครับพี่
1,100ครับ
1,100
ปิดเสียงยังอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอา78ครับ ทุนผม75แล้วอะ
อ๋อครับ
ทองก็ต้องมี4,000กว่าละ พระก็3,000กว่าเอง ตอนนั้นนะผมซื้อพระ35ตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วครับ
ครับ
มีแต่คนเปิด6,000สภาพเนี้ยเมื่อวานที่สายใต้นะลื่นหลังลื่นกับผมอีกเม็ดไว้4,200ผมก็ซื้อไม่ได้
ขอบคุณมากนะครับพี่ตอนนี้ผมก็เดินรอบหนึ่งแล้วนะครับ 7:30 ได้มาองค์หนึ่งเป็นเหรียญสามัคคีมีสุขเลี่ยมเดิมวัดนะครับเป็นเลี่ยมประกบพยัญ องค์นี้ 1,400 เดี๋ยวว่าจะเดินอีกรอบหนึ่งดูว่าจะมีอะไรบ้างเมื่อกี้ที่เดินก็มีพระหลวงพ่อบ้างครับแต่ไม่เยอะแต่เรื่องสภาพแล้วก็ราคาอาจจะยังไม่ตรงกันนะครับก็เลยจะเดินดูอีกรอบหนึ่งเผื่อได้เช่าอะไรเพิ่มครับ
เกี๊ยวมัทฉะใส่สตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
สแกนนี่105 บาทใช่ไหมครับโอนแล้วครับพี่ขอบคุณครับตอนนี้แวะซื้อเครื่องดื่มนะครับคิดว่าน่าจะกลับแล้วแหละ 8 โมงกว่าแล้วครับเดินไปก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเท่าไหร่ นี่นะครับตอนนี้ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับสถานที่ก็โอเคไฟสว่างตอนนี้คือ
มัทฉะสตรอเบอรี่ อร่อยค่ะกินกาแฟนอกสถานที่ หนึ่งวัน
ไกลเหลือเกิน
ที่เท่าไหร่นะ23 24สัปดาห์ที่23
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่รถนะครับแล้วก็ไปเช่าพระที่ร้านต่อร้านผมเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 6 โมงครึ่งท่านไหนที่มีพระหลวงพ่อก็ส่งมาแบ่งปันผมได้นะครับส่งภาพเบื้องต้นมาก่อนได้เลยที่บ้านเขียว @gnts19 ท่านใดที่อยู่ไกลต่างจังหวัดก็สามารถส่งภาพมาคุยราคาเบื้องต้นก่อนได้นะครับผมวิ่งไปหาได้เดี๋ยวเราคุยเบื้องต้นกันก่อนแล้วก็งานในร้อยเจอผมแน่วันนี้มาได้แค่องค์เดียวตอนนี้ กำลังรู้สึกไฟกำลังลุกได้แค่องค์เดียวเองนครก็ได้น้อยนายร้อยเจอผมแน่2 วันเดี๋ยวผมจะเข้าไปฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับสวัสดีครับมาปล่อยพระเหรอครับพี่
นั่นแหละครับก็อยู่นี่
ไหนเอ่ย อันนี้ของปลอมครับคนละพิมพ์เลยครับลายมือคนละแบบ
มีดหมอชาตรีอย่างเงี้ย คนพิมพ์คือคนละมีดกันเลยเหรอ
ไหนนี่มีจานป่ะดูเลยนะ
มีคำว่ามีดหมอชาตรี
อ๋อลายมือคนละแบบครับอย่างนี้ปลอมเลย
แต่ว่ามันทรงเดียวกันได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มือด้วย
ลายมือแบบนี้ไม่มีฮะต้องรุ่นนี้ต้องดูที่ลายมือเอาของพี่เป็นชุดนี้เหรอครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ทันหลวงพ่อนะครับพี่
หมดเลยเหรอ ไอ้พวกแหนบๆทั้งหลายแหล่เนี่ยเพราะผมได้จากซอยสายลมมาคือถ้าของที่ได้จากซอยสายลมมาไม่ทันหมดเลยเหรอไอ้ที่หลวงพ่อไม่อยู่แล้วอะ
ครับ หลวงพ่อไม่อยู่แล้วน่าจะเป็นไม่ทันทั้งนั้นเลยนะครับ
คือไม่ไปเช็คอะเก็บเข้าเก๊ะเข้าเก๊ะอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้ไม่ได้เลยนะ
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่ได้เลยนะพอดี
อันนี้เช่ากับผมไปเหรอครับ
ใช่ใช่
มีคู่กันนี่
ใช่ใช่ใช่
ครับที่เหลือไม่ทันหลวงพ่อเลยครับ
งั้นเดี๋ยวลองดูจะไลฟ์สดวันไหนบ้างนะ
อังคารกับศุกร์ครับ
อังคารศุกร์ช่วง2 ทุ่มใช่ไหม
ใช่ตอน2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งครับ
อังคารศุกร์ใช่ไหม
จะโพสต์ทางหน้าเฟซอยู่แล้วครับว่าจะไลฟ์กี่โมงอะไรเงี้ยครับ
อ่า บางทีก็อยากได้นะแต่ว่าแบบไม่ทันโอเคครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ